สวัสดีครับผม แท็กซี่ เอ อี ซี ครับผม เอ่อ มีสมาชิกหลายคน ไม่รู้วิธีการที่จะไปชูป้าย โดยเฉพาะเพื่อจะไปรับลูกค้าหรือว่าผู้โดยสารที่มาจากต่างประเทศนะครับ ที่ไม่สามารถวนรับโดยตรงได้นะครับ ก็ถ้าเราวิ่งขึ้นมาข้างบนนะครับ ชั้นสี่ที่จะมุ่งหน้าไปอาคารผู้โดยสารนะครับ มันจะมีเขียนว่าลานจอดรถนะครับ อ่า ลานจอดรถครับ ให้เราวิ่งชิดขวานะครับผม เนี่ย ด้านซ้ายคืออาคาร ผู้โดยสารทั้งขาเข้าและขาออกนะครับ ขาเข้าจะอยู่ ขาเข้าจะอยู่ชั้นสองนะครับ ขาออกจะอยู่ชั้นสี่ครับ แต่เราจะไปทางโรงแรมโนโวเทลนะครับ อาคารจอดรถ อาคารสำนักงานนะครับผม เราชิดขวานะครับ เพื่อเราจะไปอาคารจอดรถห้าชั้นนะครับ เขาเรียกว่าอาคารจอดรถห้าชั้นใน ในกลุ่มสมาชิกแท็กซี่ด้วยกันเขาจะประมาณนี้นะครับผม พอมาถึงตรงนี้นะครับ ให้เราเบี่ยงขวานะครับ เบี่ยงขวาไปอาคารจอดรถชั้นห้านะครับ ชั้นห้านะครับ เบี่ยงขวานะครับ เพื่อจะไปหาที่จอดรถนะครับ ที่จริงวันนี้ตอนนี้ผู้โดยสารลงเครื่องเลยนะครับ จากเวลาเดิมคือ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับ แต่ว่าเครื่องลงตั้งแต่สิบเอ็ดโมงหกนาทีเจ็ดนาทีนะครับนี่ฮะอาคารจอดรถ สองสามเราใช้ที่สองเลยนะครับ เราจะเลี้ยวซ้ายเข้าไปนะครับ จะมีรปภนะครับผมเขาจะตรวจใต้ท้องรถนะครับ เราจะไปหาที่จอดรถกันนะครับ เดี๋ยวผมดำเนินการต่อนะครับ ก็จะไปรับบัตรนะครับ เรารับบัตรเสร็จเราก็จะไปหาที่จอดรถนะครับ จะคิดเป็น ชั่วโมงนะครับ ชั่วโมงยี่สิบห้าบาทครับผม เนี่ยเป็นชั่วโมงนะครับ ไปหาที่จอดรถกันนะครับ เดี๋ยวไงผมจะมา อ่าต่อนะครับผม เนี่ยถ้าเราวนมานะครับตอนนี้เราวนมาหาที่จอดนะครับอันนี้ด้านขวามือนี่คือสะพานเชื่อมระหว่างอาคารนะครับที่เราจะไปรอรับผู้โดยสารนะครับ ตอนนี้หาที่จอดรถกันครับ เอ่อครับตอนนี้เราก็หาที่จอดรถนะครับอาจจะหายากนิดหนึ่งครับ กรณีที่เราไม่ได้จอดในซองนะครับไปจอดด้านนอกด้านนอกนะครับผม นะที่เราจะมาจอดด้านนอกกัน อ่าซ้อนคันนะครับผม กรุณาเอ่อปลดเบรกมือให้เรียบร้อยนะครับ ทดสอบ ทดสอบได้นะครับว่าอ่าเราเราเรานี่ไหมอ่าเราเช็คอ่าเราอยู่ในเกียร์ว่างไหมครับ เพราะไม่งั้นจะเป็นปัญหาของคนที่อยู่ ข้างในนะครับเวลาจะออกนะครับเราสามารถ เช็คก่อนนะครับ จากนั้นเราก็จะเดินไปนะครับผม เพื่อจะไปชูป้ายนะครับ ตอนนี้ผมพิมพ์มาเรียบร้อยนะครับ ผมพิมพ์มาเรียบร้อย แต่ถ้าไม่พิมพ์เดี๋ยวเราไปหาเจ้าที่ก็ได้นะครับ นะฮะ ที่รถจอดรถคันนี้จะหา ที่จอดยากนิดนึงนะครับ บางคนก็ไปอาคารอื่นนะครับ นะฮะ ก็ต้องมาขยับรถเอาเองนะครับ จริงๆตรงนี้ สามารถขยับได้นะครับ แต่จอดตรงนั้นแหละครับง่ายดี เราจะเดินไปที่อาคารนะครับ อันนี้จะเป็นสะพานอาคารเชื่อมต่ออาคารนะครับ ผมใช้ดูนะ เราใครมานะครับ ข้างล่างสุดนะครับจะเป็น ที่ แท็กซี่สุวรรณภูมิจอดอยู่ชั้นสองก็จะเป็น ขาเข้านะครับ ข้างบนจะเป็นขาออกที่รถแท็กซี่มาจอดส่งผู้โดยสารนะครับ อันนี้จะเป็นสะพานเชื่อมนะครับ สะพานเชื่อมจะอยู่ตรงนี้พอดีเลยนะครับที่เราจอดรถนะครับ ไม่งั้นเราก็ต้องขึ้นขึ้นลงลงนะครับเพราะเพราะว่าสะพานเชื่อมระหว่างนี้ เราต้องขึ้น ขึ้นแต่ละชั้นนะครับชั้นนี้จะพอดีเลย อาคารชั้นห้านี่นะครับ ไปจะชูป้ายนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเข้าไปอาคารผู้โดยสารนะครับ อ่า เราจะ ส่วนถ้าใครไปจอดอาคารสามนะครับ อาคารอ่าอาคารอันนี้เรามาอาคารสองใช่ไหมอาคารสามก็จะนะครับไปประตูเก้าประตูสิบนะครับ เดี๋ยวไปแถวโน้นนะครับ นะครับจะเป็น ขาเข้านะเอ้ย ขาเข้าก็คือมาจากนอกเขาก็จะเราไปชูป้ายตรงข้างล่างนั่นนะครับเราจะชูป้ายข้างล่างตรงนั้นนะครับ อ่า พอจอดรถเสร็จก็เนี่ยเดินข้าม ทางมาตรงนี้นะครับผม นี่ฮะมันจะเขียน เขียนข้างล่างว่า ชั้นที่สองนะครับชั้นที่สอง ชั้นที่สองครับ อันนี้ เราอยู่ชั้นที่สามครับ อยู่ชั้นที่สามเราจะ พอเข้าประตูมานะครับผม นะอ่ะผู้โดยสารขาเข้า สองนะครับ เอ็กซ์ แอล นะครับ ขาเข้าออกนะครับ เราจะเดิน ลงบันไดเลื่อนลงไปนะครับ ที่ชั้นสองนะครับ ตอนนี้เราอยู่ชั้นสามข้างบนชั้นสี่ที่ว่าผู้โดยสาร อ่าชอบไปโบกแท็กซี่ข้างบนนะครับ เดิน แล้วก็ลงบันไดเลื่อนนะครับ <laughs> ลงไปนะครับ นี่ครับเราก็จะพอลงบันไดมานะครับ เราก็เห็นไหมฮะมันจะมีประชาสัมพันธ์นี่คือ meeting point นะครับดูก่อน ให้ดูก่อนนะครับ นี่คือ meeting point นะครับที่เราจะมารอ ผู้โดยสารนะครับ meeting point แถวโซนนี้นะครับที่เราจะมาชูป้ายนะครับ นะฮะ ก็คือชั้นสองประตูสามหลักๆนะครับเราจะเดินไปที่ tourist หรือประชาสัมพันธ์ท่าอากาศยานครับ ตอนนี้เขาจะมาชูป้ายกันเห็นไหมฮะ ผู้คนจะมาชูป้ายกัน บางคนก็มารอญาตินะครับ บางคนไม่มาชูป้ายเองก็จะจ้างเล็บนะครับเห็นไหม มันจะมีจ้างเล็บ ชูป้ายเต็มไปหมดเลย นี่ฮะ เราจะมาที่นี่ไงฮะเคาน์เตอร์ลงทะเบียนนะครับ อ่านี่เล็บชูป้าย อ่าเคาน์เตอร์ลงทะเบียนนะครับ แล้วเราก็มาเอาเอกสารนะครับ เอาเอกสาร หยิบเอกสารมานะครับ เอกสารมามันจะมีให้เรากรอกข้อมูลครับ ชื่อ นามสกุล ที่อยู่ ข้อความที่เราจะเขียนก็คือเช่นมิสเตอร์นั่นมิสเตอร์นี่นะครับ แล้วเที่ยวบินเวลาวันที่เดือนครับหมายเลขโทรศัพท์แล้วก็รหัสบัตรประชาชนครับ เดี๋ยวสักครู่ผมขอกรอกแป๊บ มาต่อนะครับพอเรากรอกข้อมูลลงไปนะกรอกข้อมูลทั้งหมดนะครับรหัสบัตรประชาชนเบอร์โทรนะครับ เราก็จะ เอาเอกสารนะครับอันนี้ผมปริ้นมาก่อนถ้าใครไม่ปริ้นก็ให้เจ้าหน้าที่พิมพ์หรือเขียนให้นะครับแล้วก็ยื่นบัตรประชาชนเรา ให้เจ้าหน้าที่ครับ ให้เขาประทับตานะครับ
พี่เขียนให้หน่อยนะ
<laughs> นะจะ พวกเล็บชูป้าย ปกติ ที่ใช้บริการกันนะครับเล็บชูป้ายก็จะอยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยบาท ต่อหนึ่งเจ้านะครับ พอเล็บชูป้ายเขาเจอลูกค้าเขาก็จะพาไปส่งบางทีเขาก็ พาไปส่งหรือขอให้ลูกค้ารอตรงนี้นะครับรอตรงนี้แล้วก็อาจจะพาไปส่งที่ประตูประตูสามนะครับ อ่า แต่ถ้าเราชูเองเราก็ไม่ต้องครับ นี่เราก็รอนะครับ ปกติเขาจะมาชูกันที่นี่ครับ แต่เราจะไปชูตรงนั้นครับตรง meeting point นะครับ
旁边吗？但是旁边关门嘞。
นะฮะเราก็จะได้ ได้เอกสารมาเขาจะพิมพ์ตรวจแล้วนะครับ นะฮะเขาจะได้มาอย่างนี้นะครับ เราก็สามารถส่งถ่ายให้ลูกค้านะครับ หรือว่าญาติของลูกค้า ของผู้โดยสารนะครับ อ่า นะครับเราจะพาดู ก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ นะฮะก็คือเรฟชูป้ายเขาก็จะมารับผู้โดยสาร แล้วก็จะให้รอ แล้วเขาก็จะแจ้งไปทางอ่าแท็กซี่ หรือ อ่า รถตู้ที่นัดไว้นะครับบางคนเขาก็จะจับรวมกัน อ่าผมจะแจ้งนิดนึงนะครับส่วนใหญ่พอเรามาตรงนี้ครับประตูที่สี่ครับประตูที่สี่เนี่ย มันจะเป็นเขตหวงห้ามการเข้าไปข้างในนะครับ ยกเว้นว่าผู้โดยสารมาจากต่างประเทศ ไม่มีซิมนะครับ ไม่มีซิมไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีซิมเราก็สามารถ พาเขาเข้าไปข้างในนะครับจะมีซิมทั้ง TrueMove dtac เอ ไอ เอส อะไรพวกนี้ข้างในได้เลยนะครับ อ่าอันนี้จะเป็นเขตข้าว ห้ามเข้านะครับยกเว้นเขามีธุระจริงๆนะครับ นี่ฮะเขาจะมาชูป้ายกันตรงนี้นะครับตั้งแต่ประตูสี่ไปเลยนะครับ นะ นะฮะ อ่า คราวนี้เราก็เห็นไหมบางคนเขาก็เตรียม อ่า ช่อดอกไม้ต้อนรับนะครับ เราจะพา ไปดูจุดที่ ผม จะให้ลูกค้ามารอนะครับ หรือว่ามา มาพบกันนะครับก็จะเลยแบบ ตรงนี้มานะครับ นี่ครับจะมีเล็กชูป้าย เขาจะพิมพ์ชื่อพิมพ์อะไรเขียนชื่อไว้รอเลยนะครับ บริษัทนู่นบริษัทนี่นะครับ นะฮะ จุดนัดพบนะครับจุดนัดพบ อ่าเป็นจุดนัดพบครับ อ่า เราจะมารอ รอที่นี่นะครับผมเนี่ย meeting point ครับผม ผมว่าผมจะมายืนตรงนี้ฮะใกล้ๆร้านเนี่ยไลน์อินนี่เนาะอ่า นะฮะเขาก็สามารถหัน หันชื่อนะครับ ปกติผมจะหัน หันรายชื่อนะครับมาถึงปุ๊บ ถ้าผมมี contact หรือ เอ่อลูกค้าหรือแฟนของลูกค้าผมก็จะถ่ายรูปจุดนี้นะครับ ไปให้ลูกค้านะครับหรือแฟนของลูกค้านะครับถ่ายเสร็จผมก็จะถ่าย ประตูสามนะครับเพื่อให้ลูกค้ารู้ว่า เรามา standby ตรงนี้นะครับ นะครับผม อ่ะยังไงก็ขอบคุณนะใครยังไม่เคยมาชูป้ายไม่ยากอย่างที่คิดนะ ไม่ต้องกลัวนะครับผม อย่าลืมบัตรประชาชนนะครับไม่งั้นวิ่งกลับไปเอาที่รถนะครับผม อ่าปกติ อ่าเล็บชูป้ายเขาจะพาลูกค้า มาออกประตูนี้ อ่าออกประตูนี้นะครับออกประตูนี้ แล้วจะมีรถมารออยู่นี้ครับ นะฮะข้างข้างโน้นนะครับฝั่งโน้น ด้านนอกนั่นนะครับจะมีรถมารออยู่ นะฮะ ส่วนใครที่เอ่ออันนี้จะเป็นได้เฉพาะรถบ้านนะครับรถแท็กซี่ลงมาไม่ได้นะครับ แท็กซี่ก็จะวิ่งอยู่ด้านล่างเห็นไหมเข้าไปจุดจอดนะครับแท็กซี่จะเข้าไปจุดจอด แท็กซี่ของสนามบินนะครับมันจะต้องมีบัตร kiosk นะครับ สแกนผ่านเข้าไปนะครับนะฮะ นะฮะ บัตร kiosk จะผ่านเข้ามานะครับเห็นไหมจะจอดเป็นแถวเป็นแนวนะครับ อันนี้ต้องผ่านบัตร kiosk นะครับมันจะต้องเข้าไปจุดจอดตรงลานจอด อ่าสนามบินสุวรรณภูมิด้านนอกโน้นนะครับ จะจอดรอนานชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงแล้วแต่ ลูกค้าในช่วงนั้นนะครับ อ่า ลูกค้าเองที่ออกมานะครับส่วนใหญ่พอออกตรงนี้มาเขาก็จะลงไปชั้นล่างแล้วไปกด บัตรคิวนะครับบัตรคิวมีทั้งบัตรคิวรถเล็กรถใหญ่นะครับ อยู่ตรงโน้นนะครับ อ่าอยู่ตรงโน้น พอบัตรหมดคิวปุ๊บมันก็จะขึ้นรายชื่อ ว่ารถคันไหนทะเบียนอะไรนะครับ อันนั้นก็แล้วแต่นะฮะแต่ส่วนใหญ่ลูกค้าผมก็จะ อ่าเหมากันมาตรงนี้เลยนะครับ นะฮะ อ่ะ ไงก็ ขอบคุณทุกท่านครับผมที่ติดตามแท็กซี่ เอ อี ซี นะครับผม ครับยังไงก็ มาชูป้ายกันนะครับ ไม่ยากอย่างที่คิดครับ จุดนัดพบครับ meeting point ครับ มันจะมีที่นี่ที่เดียวครับ ขอบคุณครับ